สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กันที่ร้านยำพี่สุนะฮะ ที่ตลาดนินจานะครับ ยังเปิดเหมือนเดิมเนาะปกติ
เปิดมาเดิมเปิดปกติค่ะ
เปิดปกตินะฮะ
แต่จะปิดเร็วหน่อย
ปิดกี่โมงพี่ตอนนี้
อ่ะสี่ทุ่มค่ะแต่สามทุ่มก็เงียบก็เริ่มเก็บกันแล้วลูก
เนาะ อันนี้อาจจะเห็นว่าบางตานะ
หนูใส่ถุงนะคะ
อาจจะเห็นว่าลูกค้าบางตานิดนึงนะครับผม แต่ยังลงของเหมือนเดิมเลย
ลดปริมาณลงลูกลดลงเหมือนกัน
ลดปริมาณอย่างเดียวแต่ไม่ลดคุณภาพเนาะ
ได้ค่ะ ไม่กล้าเอามาเยอะค่ะ
ครับ ห่างหายหยุดไปหลายวันนะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูหน่อย แต่เอฟซีคิดถึง
คิดถึงค่ะ แม่ค้าคิดถึง เอฟ ซี
<laughs> ดูสิ
อันนี้ผักลวกเผ็ดน้อย
เป็ดน้อยนะพี่ สั่งแยกกลับบ้านเนาะ ก็ที่นี่เขายังฆ่าเชื้อเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
ค่ะ แล้วตามร้านก็จะมีแอลกอฮอล์ให้
มีแอลกอฮอล์ให้
ทุกร้านค่ะ รับสิบบาทเลย
ช่องว่างก็เติมน้ำยำนะฮะ
ยังเลย
อืม แต่ลูกค้าก็หมดไปชุดหนึ่งแล้วใช่ไหมพี่
เออไม่หยิบเห็นเลยจ้ะ หมดไปชุดหนึ่งค่ะแต่ว่าไม่เยอะหรอกมาเรื่อยๆ
ไม่เยอะ ลูกค้ามาเรื่อยๆเนาะ
ใส่ถ้วยได้ถุงจ้ะ นี่ก็ห้าอย่าง
ยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะเมนูละสิบบาทเหมือนเดิม ดูสิ เปลี่ยนเวลาปิดเร็วขึ้นแค่นั้นเอง มีน้ำยำนะ
โอ้โหกระเป๋าทองด้วย เหลืองทองเลยอะ
ตอนแรกคิดว่าไม่ขายแล้วเนี่ย
หนูขายทุกวันเลยค่ะ
เหรอครับ
มีค่าใช้จ่ายเยอะหรอก
<laughs> เลยทักมาถามพี่ตีขายดีหรือเปล่า <laughs>
สีบอกไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่พี่ตีบอกลูกค้ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
หนูห้าอย่างห้าสิบจ้ะ
ต่อกันเรื่อยๆเลยนะครับ
สองสี่หก หนูใส่ถ้วยใส่ถุงจ้าลูก ใส่ถ้วยใส่ถุงจ้า อ่า
ใส่ถุงต้องแยกน้ำป่ะพี่ หรือไม่ต้องแยก
อันนี้ยำยำเลยหรอ
นำเลยใช่ไหม
นอกจากลูกค้าสั่งแยกน้ำหรอเผ็ดไหมหนู มีเผ็ดปานกลางหรอ
อืม ปกติถ้าไม่ได้สั่งก็ตามปานกลางอยู่แล้วนะพี่เนาะ
ค่ะ
อ่าฮะ อย่างนี้ต้องถุงเดียวใส่ถุงหมดอยู่แล้วเนาะ
จะหมดค่ะ
อืม
ยำไหมคะสิบบาทเลยจ้า
ปานกลางก็น่ากินเหมือนกันเนาะ
ค่ะ เลือกเลยค่ะสิบบาททุกอย่างเลยจ้า พ่อเราชนะ
เพราะบางคนก็ยังใช้ไม่หมดก็มีเหรอ
เรายังไม่หมดจริงหรอก
อ๋อ
รับเงินแล้ว
ผมหมดไปตั้งนานแล้ว <laughs> ผมหมดไปตั้งนานแล้ว
อะไรนะ หมดนานนะ เนี่ย บางคนก็มสามสามก็ยังมีอยู่หรอก
ครับ
ก็เลยจ้า
ยังรับสแกนอยู่ทุกๆอ่าเขาเรียกไงนะ
เดี๋ยวจะมาอีกแล้วค่ะ
จะมาอีกแล้วทุกโครงการเนาะ
มาอีกแล้ว พอลูก ขอด้วยเสร็จแล้วขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทานเผ็ดไหมคะ ใส่ถ้วยด้วยถุง จ้ะ สองสามหกอย่าง
หกอย่างหกสิบบาทเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ยำให้ด้วยครับหกสิบบาท ถึงจะมีโควิดก็ยังต้องสู้ต่อไปฮะพี่สุ
ค่ะภาระ ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟเยอะเลยลูก
ภาระเป็นพลัง <laughs>
แต่รายได้ลดลง
อ่า นี่เป็นปูอัดเบนโตะนะครับ
ค่ะ อร่อย
แสดงว่าลูกค้า
เขาทานเผ็ด
ครับ
ทานเผ็ด
ทานเผ็ดใช่ไหม
พริกจะข้นเนาะ
แสดงว่าลูกค้าที่มาซื้อประจำก็หายไปเยอะเหมือนกัน
เยอะค่ะ เขายังต้อง save ตัวเองแม่ค้าก็ save
ใช่
แต่แม่ค้าต้องออกมาขายของ
ช่วงนี้ต้อง save ตัวเองจริงๆฮะ รีบซื้อรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ทานเผ็ดเนาะ
ค่ะ
วันนี้ใส่ถุงกลับบ้านเยอะเนาะ <chuckles>
เขาให้ซื้อกลับบ้านลูก
ปกติจะมี อ๋อโอเค
เขาไม่มีให้นั่งทาน
อ่าฮะแต่ถือถือใส่ถ้วย
แล้วก็ใส่ถ้วยแล้วก็เดินทานได้
ยืน ได้เดินทานได้ อ่าขนมครับผม
ขนมพ่อขนม ขอยี่สิบครับ ขอบคุณค่ะ
เป็นขนมปี๊บนะฮะ ชื่อ อ่าขนมปี๊บสามใบเถา ทำไมต้องสามใบเถาพี่ตี
อ๋อ
<laughs>
ลูกสาวชื่อ
ลูกสาวใช่ไหม
ใบบัวใบเฟิร์นใบข้าว
อ๋อสามใบเถา
ใบสามใบเถาไม่รู้จะตั้งอะไรบอก
<laughs>
ลูกมีมีชื่อนำหน้าเป็นเป็นใบอะ หนูใส่เครื่องมาม่าไหม ทานเผ็ดไหมคะลูก ทานเผ็ดไหมจ๊ะ สองสามสี่ห้า
ยังดีที่พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเขายังช่วยอุดหนุนกันเองนะ
ใช่ใช่
<chuckles> อันนี้ใส่เครื่องใช่ไหม
ค่ะ เจอมา
นี่ของแกซื้อไปเยอะมากเลย ใส่เครื่องต้องลดน้ำยำไหมพี่ หรือว่าใส่เหมือนเดิม
ไม่ลดค่ะแต่ว่าต้องเพิ่มน้ำหวานน้ำเชื่อมหน่อย
อ๋อเพิ่มน้ำเชื่อม
เพราะ น้ำยำแม่ค้ามาเค็มแล้วก็ น้ำมะเครื่องปรุงมาม่าก็เค็ม
อืม
มันก็เลยต้องเพิ่มน้ำเชื่อม
เราเพิ่มหวานเข้าไป
มันก็เลยต้องยำปรุงไม่เหมือนยำวุ้นเส้น
ครับ แต่วุ้นเส้นต้องต้องน้ำเยอะหน่อยเพราะมันดูดน้ำเยอะ
ใช่ใช่
นะฮะก็ทยอยมาเรื่อยๆครับลูกค้า ถือถาดแล้วก็เดินเลือกเอา
หนูใส่ถ้วยนะ
เออน่าทานนะ
มีห้าอย่างค่ะ
ห้าอย่างครับ
ตอนผิดคู่คู่นึงค่ะ ห้าสิบ
ก็อาจจะดูบางตานะฮะของพ่อค้าแม่ค้าไม่กล้าลงเยอะนะครับ แต่ตลาดยังเปิดนะฮะถ้าเกิด
เปิดทุกวันจ้า
มาเดินกันเยอะๆ ก็ ยินดีบริการเหมือนเดิมครับผม พ่อค้าแม่ค้าอาจจะมาเปิดร้านกันเยอะกว่านี้
ฮะ เผ็ดค่ะ เผ็ดนะ ใส่ถ้วยใส่ถุงลูก
ใส่ถุงขอถ้วย
ใส่ถุงขอถ้วยพ่อ
ไม่กินเลยเหรอ
ไม่ทานเผ็ด ถ้าเผ็ดจะข้นๆ
อืม ลูกค้าสั่งเผ็ดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันเนี้ย
อันนี้เผ็ดไหมคะ ใส่ถุงเนาะ
เมนูที่ออกบ่อยๆก็จะเป็นไส้กรอก
ค่ะ
ปูอัด
ใช่
อ่า เกี๊ยวปลาสามย่านใช่ไหม ลูกชิ้นปลาที่เห็นเห็นนะฮะ
ใช่ใช่
หมูสับด้วย หมูสับนี่ใส่ในยำอร่อย
มีสามอย่างใช่ไหม ได้ หนูขอถ้วยได้ใช่ไหมลูก
<chuckles>
สามอย่าง
ครับ
แล้วก็จะถุงไหมลูก หมูห้าอย่างเผ็ดไหมคะลูก เอาเผ็ดเนาะ
เผ็ดเผ็ดลูกค้าบอกเผ็ด
ค่ะลืมแล้ว
นี่ แบบเผ็ดก็จะมีพริกโรยเข้ามาหน่อย
อ๋อ
อันนี้อันนี้น้ำยำแบบหวาน
นี่น้ำยำไม่เผ็ดค่ะลูก
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ค่ะ เลยจะต้องข้ามไป
อันนี้เป็นน้ำเชื่อมใช่ไหมน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมลูก ถ้าเกิดเผ็ดก็จะข้ามนั้นไปเลยนะ
อ๋อเราไม่ต้องเราไม่ต้องเติมน้ำ
ถ้าเกิดว่าเอาเผ็ดปานกลางจะผสมอ่ะ
น้ำยำแบบไม่เผ็ด ครับ
แล้วนะคะ
อืม ครับผม
ค่ะ
จะมาซื้อเงินสดหรือเงินสแกนก็ได้นะครับยังใช้ไม่หมดก็มาสแกนกันที่ร้านนี้ ที่ร้านยำร้านสุนะฮะ
หมูห้าอย่างห้าสิบค่ะ
อย่าลืมนะครับผมแวะเวียนมาฮะตลาดยังเปิดอยู่ปกตินะครับผมที่ตลาดนินจา มาชิมร้านยำพิสุครับ แล้วก็อีกหลายๆร้านในตลาดเนาะ
สี่ทุ่ม
พ่อค้าแม่ค้าอยากขายเหมือนเดิม
ช่วยมาอุดหนุนกันเยอะๆค่ะ
สำหรับวันนี้ไปกับปอ ครับ
ตลาดจะได้คึกคืนช่วยมาอุดหนุนกันเยอะๆ
อ๋อตลาดจะได้คึกคืน
ตลาดจะได้คึกคืน
เออ
ตลาดไม่ปิดนะครับ อย่าเชื่อข่าวลือนะฮะ เปิดขายทุกวันนะครับ วันพุธถึงวันอาทิตย์เหมือนเดิม แต่ว่าปิด
เร็วหน่อยสี่ทุ่ม
เร็วหน่อยสี่ทุ่มนะครับ
อืม
สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม ร้านผมก็ สิบบาทเหมือนเดิมนะครับ
บาทเหมือนเดิม
ไม่ขึ้นราคาถึงว่าเศรษฐกิจจะ ย่ำแย่ลงนะฮะ แต่ว่าเรายังคง รากหญ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ
โอเค
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไปกับปอด้วยนะฮะ
<laughs>
อย่าลืมนะฮะปุ่มกดไลค์อยู่ขวามืออย่าลืมนะครับ
โอเค
วันนี้ขอบคุณนะครับ
ไปครับครับ
ครับ